ว้าวขอเสียงดังกับน้องเก้าและเจมส์จิด้วยครับ นี่ฮะโอ้โห น่ารักจริงๆเลยนะฮะขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะครับเอาละครับแหมทางน้องเก้าและเจมส์จินะฮะเจมส์จิครับมาในแบบว่ามาชุดนักบินเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อยากเป็นนักบินด้วยไหมครับ
ก็เคยคิดคิดอยู่ตอนเด็กๆตอนเด็กๆครับเห็นเขาเท่ๆกันอะไร
ครับ เออนะวันนี้ได้ลองใส่ชุดแล้วนะเท่ไหมครับสาวๆเท่ไหม
ใช่ก็ดู
โอ้โหที่สุดเลยนะ <laughs> เท่จริงคุณน้องน้องเก้าเราไม่อยากเป็นนักบินบ้างเหรอ
โหมันจะแมนไปไหมคะ
<laughs> ให้พี่เจมส์เขาไปก่อนแล้วกันเนาะ
พี่เจไปก่อนแล้วกัน
น้องเก้าวันนี้แบบเอาสวยๆก็พอเอาละขึ้นมาอยู่บนเวทีแบบนี้แล้วไม่ให้ไปไหนดีกว่าเดี๋ยวเราจะมาจับรางวัลและที่ดองกันดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับที่ปรึกษาบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนนะครับ